เวลา 4 โมงเย็นในทุกๆวัน เมื่อเสียงสัญญาณกริ่งสิ้นสุดลง สามเณรทุกท่านก็ทราบกันดีว่า หมดเวลาสนุกแล้วสิ การทำความสะอาดหนึ่งในกิจวัตรประจำวันของสามเณรที่นี่
พี่บ่ได้ถ่ายรูปเด้ พี่บ่ได้ถ่ายรูป
โดยแบ่งการทำความสะอาดในแต่ละส่วนของอาคารตามห้องพัก และห้องที่ได้รับหน้าที่กวาดถูห้องโถงชั้นล่าง ที่ใช้เป็นสถานที่ในการทำวัตรเช้าและเย็นคือ ห้อง 3/6 ห้อง 4/4 และห้อง 4/9 หน้าที่ในการกวาดคือพี่เณรม.ปลาย และน้องเณรม.ต้นทำหน้าที่ถูพื้น ส่วนสามเณรที่ไม่ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จะต้องทำกิจวัตรเสริม เช่น นั่งสมาธิหลังทำวัตรเย็น สามเณรทุกท่านจึงทำหน้าที่ทำให้เห็นภาพตามที่ปรากฏ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้เห็นจากการทำกิจวัตรประจำวันของสามเณรที่นี่คือ ความรับผิดชอบ ทั้งความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และความรับผิดชอบต่อสาธารณะ จะเห็นได้จากการที่สามเณรหลายท่านทำความสะอาดในส่วนต่างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าที่ของตนก็ตาม นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ยังได้เห็นน้ำใจจากสามเณรหลายๆท่านในครั้งนี้ เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งกิจวัตรประจำวันของสามเณรที่นี่ คลิปนี้ได้แรงบันดาลใจจากพี่เบนซ์ไกจิน ขอบคุณและสวัสดีครับ